สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวเดินผ่านห้องเช่าเจ้าของย้ายออกไปแล้วเชื่อว่าหลายๆคนที่รักแมวคงได้เห็นข่าวนี้กันแล้ว เฟซบุ๊กชื่อเยติคูได้โพสต์ข้อความระบุว่าจะทำยังไงกับน้องเขาดีเจ้าของย้ายออกแต่ไม่เอาน้องไปด้วยสังเกตน้องออกมารับลมหลังห้องมาสามวันเราก็นึกว่าเดี๋ยวเจ้าของก็มาเอาไปสรุปเมื่อคืนลงไปเปิดอ้าวน้องอยู่เบื้องต้นให้อาหารกับน้ำไว้ติดต่อทางนิติบุคคลอาคารไว้แล้วพิกัดบ้านเอื้อสวนหลวงกระทุ่มแบนน้องมีสองตัวแมวโตเลี้ยงปิดทั้งชีวิตไม่เคยได้ยินน้องร้องเลยล่าสุดทางเจ้าของโพสต์ได้ติดต่อเจ้าของแมวแล้วแต่ได้รับคำตอบว่าไม่สามารถเลี้ยงน้องทั้งสองตัวต่อไปได้ซึ่งขณะนี้ผู้โพสต์กำลังประกาศหาผู้ใจบุญรับน้องไปเลี้ยงความคืบหน้าล่าสุดจากเจ้าของโพสต์ระบุว่าได้ข้อสรุปแล้วครับเจ้าของเก่าไม่สามารถเลี้ยงได้ต่อยกให้ฟรีเลยแบบไม่ติดใจอะไรอย่างไรก็ตามขอให้มีคนรับไปเลี้ยงไวๆนะครับสำหรับคนที่รักและอยากดูแลจริงๆติดต่อเจ้าของ เฟซบุ๊ก ดังกล่าวได้เลยครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ